สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พามาหาปูค่ะ จับปูนาอยู่ในทุ่งนาค่ะ อยู่ในทุ่ง ปาล์มอยู่ในสวนปาล์มนะคะ ไปดูว่าเราจะได้กี่ตัวนะคะวันนี้ทุกคน ลงมาแล้ว ถ้ามองไม่ดีจะไม่เห็นนะคะทุกคนดูตรงนี้มี2ตัว นี่ เห็นหรือยังคะ นี่ไง ซ่อนอยู่ตรงนี้ค่ะนี่ เมื่อกี้อยู่ตรงนี้ นี่ไง เอ้ยเธอจะหนีบฉัน หลายตัวด้วยทุกคน ว้าหลายตัวหลายตัวอีพ่อแม่ จับทันมันหมดหรอบักครับบาดนี้เขาว่าอีสานเด้อครับ <laughs> จับมือฉัน นี่ตัวนึงตัวนึงนี่ นี่ค่ะตัวหนึ่งแอบอยู่ใต้นี่ นี่ เขาจะหนีบค่ะทุกคนเขาจะหนีบ ไหนเอ่ย ซ่อนอยู่ในพงหญ้า ไหน จับท่านปูบอ มีหอย เห็นปูแล้วค่ะทุกคนเห็นหนูไวๆใกล้ๆ หลายตัวด้วย เดินอยู่นู่นค่ะเดินอยู่นู่นค่ะ เดินอยู่นู่นค่ะ ต้องไล่จับให้ทันนะคะ ลังปู กัดมือนะคะ อ้ายช่วยด้วยช่วยด้วย หนีบมือฉันบ่ นี่ ไปอยู่บ้านด้วยกัน ไหนอีกเนาะ นี่ไงทุกคนมาหลบอยู่ตรงนี้เองนี่ไง ปูนานะคะ นะ อยู่ตรงไหนอีกเอ่ยนี่ไงคะทุกคนเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่ไงตัวหนึ่ง นะ สี นี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ ไวมาก ไวมาก ไม่มีใครจับกล้องนะคะ ไม่มีตัวช่วยเลย โอ้ย เสียงแฟนใส่ปุ๋ยนะคะทุกคน เสียงหว่านปุ๋ยนะคะทุกคน อยู่ไหนคะ ไหนล่ะ มีหอยด้วยนะคะ นี่อันนี้ไม่ใช่ นี่หอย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  หอย นี่หอยค่ะ ตรงไหน นี่เด้นี่เด้ค่ะนี่เด้ นี่ นี่ค่ะทุกคนนี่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 เห็นบ่เห็นบ่จ้าเห็นบ่ ดังแดงๆ นี่ วันนี้พามาจับปูนะจ๊ะ จับปูนะจ๊ะ มองเห็นไหมคะ เดินแรงไม่ได้นะคะหนูมีคนจับมาได้ตัวหนึ่ง
ต่างมองเห็นปู สวนปาล์มสวนพันธุ์ดิ
สวนดอก ปูนเป็นอาหารของคนนะคะ เห็นไหมคะ หลังมันจะแดงแดง จับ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  ไปยุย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  นี่เจออีกแล้วทุกคนเจออีกแล้วเห็นปูแล้วเห็นไหมคะ นู่นไงตัวสีแดงๆมันหลบอยู่ใต้ตรงนั้น ไอ้ นี่ไง นี่จ้าผลงานมื้อนี้ค่ะไปเก็บปูมา ผลงานของเราค่ะทุกคน ปูค่ะนี่ปูแดงแล้วก็ได้หอยมาหนึ่งอัน กลับบ้านแล้วค่ะทุกคนไปค่ะ